100.5 MCOT News Network.
สวัสดีครับ 100.5 เจาะหุ้นครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับเนื่องจากตลาดเนี่ยลงมาค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นเนี่ยคำบรรยายวันนี้เนี่ยจะมาโดย มีคนถามบอกว่าตลาดเนี่ยมันจะลงไปถึงไหน นะครับผมก็เลยอยากจะใช้ช่วงเวลานี้นะฮะ อย่าเรียกว่าสอนเลยนะฮะมาลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นะครับในแง่ของในมุมมองของผมซึ่งเป็นทำงานด้านนี้มาโดยเฉพาะเป็นระดับ ตั้งแต่ปี 30 จนถึงปัจจุบันนะก็ 37 ปีที่นั่งทำอยู่กับตรงนี้นะฮะ เวลาเรามองว่ามันลงไปลงถึงตรงไหนมีวิธีการลงอย่างไร เราใช้วิธีการคำนวณโดยส่วนใหญ่ ก็อาจจะมีหลายๆคนอาจจะใช้วิธีอื่นแต่ผมได้ใช้วิธีนี้ตลอด 37 ปีมานะครับที่มาดู ผมใช้ case study หุ้น 5 ตัวเพื่อจะมาดูว่าเหมาะสมของราคาหุ้นมันอยู่ตรงไหนที่เขาเรียกว่า intrinsic value หรือราคาที่ควรจะเป็น โดยใช้ตัวกราฟโดยใช้ตัวของปัจจัยพื้นฐานในแง่ของตัว PE ในแง่ของตัว earning per share ผมขออนุญาต แลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับอันตัวแรก ผมเอาหุ้นตัวแรกนั้นขึ้นมาเป็น BDMS หุ้นตัวนี้เนี่ยถ้าท่านดูทางซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับซ้ายมือตรงนี้นะฮะที่ผมหมุนตัวนี้เราจะพบว่า PE ของเขาเนี่ยจะเล่นอยู่ประมาณ 27 เท่า นะครับราคาหุ้นเนี่ย earning per share นั้นอยู่ที่ประมาณ 26 สตางค์ เวลาผมทำงานวิเคราะห์ผมก็จะ forecast projection ไว้ว่าไอ้26 ตังค์เนี่ยในปีนี้ได้เท่าไหร่ เพราะนั้นปีนี้เนี่ยผมก็จะมี 4 ไตรมาสผมก็จะเอา 26 ตังค์เนี่ยคูณด้วย 4 ไตรมาสได้ประมาณบาทหนึ่ง แต่เนื่องจาก PE ของเขาเนี่ยเล่นอยู่ประมาณ 27 เท่า เวลาเราจะหาราคาหุ้นเราก็เอา PE คูณด้วย earning per share ซึ่ง earning per share เขาอยู่ 27 เท่าเนี่ยนะครับก็ earning per share บาทหนึ่งคูณด้วย27 ก็คือ 27 บาท เพราะนั้นราคาหุ้นควรจะไป 27 บาท ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มีช่องเล็กๆอยู่ช่องหนึ่งนะตรงนี้นะครับช่องเล็กๆอยู่ช่องหนึ่งว่าเอ๊ะไอ้ PE ที่มันวิ่งของตัวของหุ้นตัวนี้ BDMS เนี่ยมันเล่น PE ระหว่าง 27 เท่า 30 เท่า 32 เท่าไปถึง 35 เท่า ตอนนี้ที่เราใช้ 27 เท่าเนี่ยมันต่ำมากนะ โอกาสที่จะไป 28 เท่ามีถ้า 28 เท่า earning per share บาทหนึ่งก็ 28 บาทถ้าไป 29 เท่า earning per share 1 บาทก็ 29 บาท เพราะฉะนั้นราคาหุ้นนะเหมาะสมขณะนี้ BDMS เนี่ยที่ยืนอยู่ราคาณวันนี้ ราคาปิดเมื่อวานนี้ เมื่อวันอังคารวันพุธเนี่ยวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นอยู่ 26 บาท เพราะฉะนั้นราคาหุ้น 26 บาท ถือว่าเป็นราคาต่ำกว่าราคาตามเป้าหมายเขา แต่สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมันก็มีลักษณะการแกว่ง โดยที่การแกว่งเนี่ยมีจุดโลต่ำสุด 25 บาท เพราะนั้น ถ้าเราได้ดูจากกราฟนี้ถามว่าหุ้นตัวนี้จะลงไปถึงไหน ก็อย่างมากที่สุดก็ 25 บาทครับ เพราะด้วยจาก e a r n i n g per share 1 บาท PE ที่ 27 เท่ามันควรจะไปอยู่ 27 บาทแล้วล่ะ แต่ตอนนี้มันลงมาที่ 26 บาทมา 25 บาทแล้วล่ะ มันก็ควรจะเป็นราคาที่อาจจะหลุดต่ำกว่านี้ แต่ยิ่งหลุดต่ำลงไปเท่าไหร่ก็จะมีคนเก็บออกไปเยอะๆเพราะว่าต้นทุนของอันเนี้ย มันเป็น 27 บาทณปัจจุบัน และถ้าเป็น PE ในอนาคตมันอาจจะไปถึง 29 บาท 30 บาทได้ เพราะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ได้อย่างเดียวคือ ค่อยๆเก็บสะสม ซื้อแล้วอาจจะไปไม่ได้ทันที แต่ระยะยาวตามปัจจัยพื้นฐาน มันควรจะขยับขึ้นไปเล่นที่ระดับ 29 บาท 30 บาท นี่คือ case study ตัวแรกคือ BDMS ฟังแล้วเข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจดูตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 นั้นเป็นหุ้นตัวใหญ่ตัวหนึ่งคือปตท. ในตัวปตทเนี่ย earning per share ของปตทเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณบาทหนึ่งครับ บาทหนึ่งเหมือนกันนะครับในแง่ของปตทบาทหนึ่ง ถ้าเล่นด้วย 4 ไตรมาสก็เป็น 4 บาท 4 บาทเนี่ยคูณด้วย PE ของเขาเนี่ยเขาประมาณ 8 เท่า 4 8 32 บาทครับ ราคาหุ้นปตทควรจะเป็น 32 บาท ตอนนี้ราคาหุ้นปตทณวันอังคารที่ปิดเนี่ยอยู่ 32 บาท เท่ากับราคานี้พอดีเลยฮะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราซื้อตรงนี้เราไม่ได้เปรียบด้านราคา ราคาไม่ได้ลงไปข้างล่าง แต่ถ้าราคาลงไปที่ระดับ 30 บาท 31 บาทเมื่อไหร่ ราคาจะต่ำกว่าราคาที่เป็นราคาที่ควรจะเป็น เพราะนั้นก็จะเป็นราคาที่ถูกควรจะซื้อ เพราะนั้นถ้าต่ำลงมาที่ 31 บาท 30 บาท เป็นราคาที่น่าที่จะซื้อไม่ควรที่จะขาย ในขณะเดียวกันครับ ราคาเป้าหมายข้างหน้าล่ะ เนื่องจาก earning per share มันบาทหนึ่ง ถ้าเล่นด้วย PE ของเขาเนี่ยเล่นที่ประมาณ 30 เท่า ขอประทานโทษนะครับ เล่นประมาณสักประมาณ 8 เท่า 9 เท่า 10 เท่า ถ้าเล่นที่ 10 เท่า earning per share 4 บาทก็เป็น 40 บาทครับ ถ้าเล่น 9 เท่า earning per share 4 บาท 4 9 36 บาท ก็เป็น 36 บาทครับ เพราะฉะนั้นราคาที่ 32 บาท ถ้ามองถึงอนาคตมันคือ 36 บาท 40 บาท มันสามารถซื้อได้เลย ราคาที่ไม่ควรซื้อสำหรับหุ้นตัวนี้คือตั้งแต่ 36 บาทขึ้นไป แต่ถ้าราคาที่น่าซื้อมากๆคือ 32 บาท 31 บาท 30 บาท เพื่อ ไปขายที่ราคา intrinsic ที่มันควรจะเป็นคือ 36 บาทครับ นี่คือหุ้นตัวที่ 2 คือปตท.เป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการที่น่าจะลงทุนครับ ตัวที่ 3 ครับเป็นหุ้นไทยพาณิชย์เป็นแบงค์นะฮะ แบงค์ไทยพาณิชย์เนี่ยมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณ3บาท35 สตางค์ครับ3บาท35 สตางค์ หุ้นตัวนี้เนี่ยเล่นด้วย PE ของแบงค์โดยส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็น PE ที่ระดับปรับในทิศทางประมาณ 8 เท่า 9 เท่า ในแง่ไทยพาณิชย์เองเนี่ยขณะนี้ PE เขาเล่นกันอยู่ที่ประมาณPE เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 8.5 เท่า แต่ถ้าท่านไปดู earning per share ของเขาเนี่ยไปดูกราฟในแง่ PE เขาเนี่ยเขาเล่นระหว่าง 8 เท่า 8.5 เท่าและ 9 เท่า ถ้าเล่นที่ 8 เท่าเอา 8 คูณด้วย 13.4 เอาผมว่าเอาเป็น 13 แล้วกันเอาจุด4ทิ้งไป 8 3 24 ทด 2 8 3 24 นะฮะ24 ทด 2 8 1 8 9 10 104 บาท คือราคาเป้าหมายของตัวไทยพาณิชย์และ ตอนนี้ราคาไทยพาณิชย์อยู่ประมาณ 103 บาท แสดงว่าต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นและควรซื้อละ ทั้งนั้นถ้ามันต่ำไปที่101ต่ำไปที่ 90 ยิ่งน่าซื้อใหญ่เลยคราวนี้ราคาแพงล่ะอยู่ตรงไหน เนื่องจาก PE ที่เราทำเนี่ยมันมาจาก 8 บาท ถ้าไปที่ 9 เท่า 9 คูณด้วย 13 บาท 9 3 27 ทด 2 9 1 9 117 บาท คือ 115 บาท นั่นหมายถึงว่าตั้งแต่ 115 บาท ถึง 117 บาท 120 บาท เป็นราคาสูงสุดของหุ้นไทยพาณิชย์นะ เพราะฉะนั้นไทยพาณิชย์ควรจะซื้อตรงไหน ควรซื้อต่ำกว่าระดับราคาประมาณ 105 บาทลงมาน่าซื้อได้ละ และควรจะขายตั้งแต่ระดับราคา 110 บาทขึ้นไปควรจะขายได้ละ นี่คือความจริงของตัวไทยพาณิชย์ครับ เวลาเราจะถามว่าแล้วหุ้นตัวนี้น่าซื้อไหมตรงที่ระดับราคาวันนี้ราคาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่ 103 บาทน่าซื้อไหมน่าซื้อแล้วล่ะ เพราะราคาเป้าหมายเขาอยู่ที่ 104 บาท 105 บาท มันต่ำลงมาแล้ว แต่ถ้าจะรอซื้อจาก 103 บาทลงมาที่ 100 บาท ก็ยิ่งน่าซื้อใหญ่ เพื่อที่จะไปขาย 110 บาท 115 บาท 120 บาทข้างบนนะครับ ในไทยพาณิชย์ครับ ตัวต่อไปเป็นตัวคาราบาวครับ อันนี้อยู่ในหมวดอาหาร Earning per share ของคาราบาวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ Earning per share จะอยู่ที่ประมาณ 63 สตางค์ครับ ในแง่ของตัว 63 สตางค์เนี่ยเอาคูณ 4 นะครับ เวลาเราคูณ earning per share เนี่ยเราต้องเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาเอาออกไตรมาสที่1เนี่ยเขาออกมา 63 สตางค์ ไตรมาสถ้าเอาทั้งปีก็เอา 4 คูณ 63 สตางค์เราก็จะได้ประมาณ2บาท52 สตางค์เอาเป็น2บาท50แล้วกันเอาตรงกลมกลมกลม earning per share ของเขาได้2บาท50 แต่ PE เนี่ยขณะนี้เขาเล่นประมาณ 29 เท่าหรือ 30 เท่า ถ้าเอา 30 เท่าตัวกลมๆเลย2บาท90กับ 30 เท่าเอา 3 9 27ทด2 3 2 6 6 7 8 87 บาทครับ ตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าบาท เพราะฉะนั้นถามว่าราคา 60 กว่าบาทตรงนี้คาราบาวน่าซื้อไหมน่าซื้อมากครับ 63 บาทน่าซื้อเพราะราคาเป้าหมายเนี่ย80 บาทอย่าง63 บาทขายไปที่ 73 บาทได้ไหม75 บาทได้ไหม80 บาทได้ไหมขายได้ทุกราคาเลยฮะเพราะฉะนั้นตัวคาราบาวเนี่ยมี 2 นัยยะ เราเอา earning per share ต่ำแล้วนะฮะเรายังกด ตัว PE อีกถ้าเราเอา PE แค่ 25 เท่าล่ะ เอา25 เท่านะฮะเอา29 บาทกับ25 เท่า 5 9 4 5ทด4นะ5 9 4 5ทด4 5 2 10นะฮะเป็น 10 11 12 13 14 140 กว่าบาท ซึ่ง104ขอประทานโทษนะครับ เดี๋ยวนะฮะ2บาท50คูณด้วย 25 เท่าขอประทานโทษผมใช้ตัวเลขเลยแล้วกันนะฮะผมมี earning มีไอ้นี่อยู่ 25 เท่าคูณด้วยนะครับคูณด้วย2บาท50นะครับ2บาท50เราจะได้ราคาหุ้นเขาอยู่ที่ 62 บาทครับเพราะนั้นถ้าเล่นด้วย PE 25 เท่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 62 บาทเพราะนั้นราคาที่น่าซื้อมากคือราคาปัจจุบันเนี่ย62 บาท 63 บาทนี่คือ PE แค่ 25 เท่าเท่านั้นเองนะฮะถ้าไป 30 เท่าไป 70 บาทถ้าไป 35 เท่าไป 80 บาท 90 บาทเพราะนั้นราคาคาราบาว 62 บาทน่าซื้อมากครับเข้าใจแล้วนะฮะนี่คือหลักการสำหรับการที่จะดูว่าของนั้นถูกหรือมันแพงอย่างไร ตัวสุดท้ายครับนะเป็นตัวที่เอามาเพราะนั้นทั้ง 4 ตัวนะครับไม่ว่าจะ BDMS ควรจะซื้อไหมควรซื้อฮะราคาตรงนี้เพราะราคาถ้าต่ำกว่าราคาตรงนี้ไปยิ่งดีใหญ่นะครับในตัวของตัวต่อมาปตท.ที่ระดับราคา 30 บาทน่าซื้อมาก31 บาทน่าซื้อมากราคาขาย 35 บาทขึ้นไป ตัวของไทยพาณิชย์ราคา 903 บาทต่ำลงมาน่าซื้อมากราคาขาย 110 บาท15 บาท 120 บาทครับคาราบาวครับ63 บาทน่าซื้อมาก 60 บาทน่าซื้อมากราคาขายครับ75 บาท 80 บาท 85 บาทครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับ ท่านลองคิดเองบ้างนะครับลองครับ CPO ครับ CPO เนี่ยมี earning per share อยู่ที่ 89 ตังค์69 ตังค์ครับ69 ตังค์69 ตังค์เนี่ยถ้าเล่นด้วย PE ทั้งปีนะครับทั้งปีก็เอา 4 คูณนะฮะ4คูณ69นะท่านจะได้ราคาประมาณ2บาท70 2บาท70เนี่ยถ้าเล่นด้วย PE 25 เท่าถ้าเล่นด้วย PE 25 เท่านะฮะ2บาท70นะเล่นด้วย PE 25 เท่านะครับเราก็ได้เท่ากับ 25 นะครับได้ PE 25 เท่าเอา PE คูณด้วย earning per share earning per share ตอนนี้เข้า2บาท76เราเอาแค่2บาท70พอนะฮะเราจะได้ราคาหุ้นอยู่ที่67 บาทครับ ปัจจุบันราคาหุ้นเนี่ยยืนอยู่ที่ประมาณ55 บาทครับ แต่ราคาเป้าหมายเนี่ยเราหาได้ที่67 บาทซึ่งเราตัด earning per share ลงแล้วแล้ว PE เรายังต่ำอยู่ด้วยราคาเป้าหมายยัง67 บาทเลยครับ เพราะฉะนั้นหุ้น CPO ท่านต้องตัดสินใจนะครับว่าน่าจะซื้อหรือไม่น่าซื้อครับนี่คือหุ้น5ตัวครับที่เป็นการบ้านฝากไว้ผมเห็นว่าทุกคนมองแล้วจิตใจไม่ค่อยสบายใจเพราะนั้นเอาหุ้นต่างๆที่ท่านมีอยู่ครับใช้วิธีการ earning per share เท่าไหร่ PE เท่าไหร่ earning per share ไตรมาส1คูณ4เท่า คูณกับ PE จะได้ราคาเป้าหมายครับ วันนี้ผมสุเชษฐ์ สุขแท้นะครับ ลาเพื่อนนั้นไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ดูปัจจัยพื้นฐาน เพื่อเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันว่าควรซื้อถือหรือขายครับ วันนี้ลาครับ สวัสดีครับ